มาฟังสรุปนิยายเสียงตำนานเทพกู้จักรวาล ช่วยกดไลค์กดติดตามหรือสนับสนุนค่าข้าวค่ากาแฟที่ลิงก์ทรูมันนี่ด้านล่างขอบคุณค่ะ ตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบห้า สามคุณูปการตะ ฉินมู่ตะลึงจนพูดไม่ออกเขามองไปที่ซีหวินเซี่ยงจากนั้นหันกลับไปมองท่านยายซีข้างๆเขาอีกครั้งด้วยสีหน้าแข็งทื่อเขาคิดมาตลอดว่าท่านยายซีคือซีหวินเซี่ยงแต่บัดนี้ซีอวินเซี่ยงอีกคนหนึ่งกลับโผล่ขึ้นมาและนางยังเป็นธิดาเทพคนปัจจุบันของลัทธิมารฟ้า เขารู้สึกจิตใจสับสนไปหมดธิดาเทพคนปัจจุบันก็มีแซ่ซีดังนั้นเขาจึงมีความประทับใจแรกและคอยทดสอบนางว่าใช่ท่านยายซีไหมเขาถึงกับจงใจอย่าธิดาเทพสองสามครั้งเพื่อดูท่าทีเอียงอายของนางจนกระทั่งครั้งสุดท้ายที่ซีหวินเซี่ยงมาโอ้อวดกับเขานั่นแหละเขาถึงแน่อาย จะว่านางคือท่านยายซีแต่ตอนนี้ ธิดาเทพรุ่นนี้นี่ปลอดภัยไร้กังวลกว่ารุ่นก่อนธิดาเทพรุ่นก่อนหน้านี้เป็นนางปีศาจสาวชัดๆผู้เฒ่าผมขาวถอนหายใจแม้ว่าพวกเขาจะมาจากตระกูลซีเหมือนกันแต่ธิดาเทพรุ่นนี้คงไม่สร้างความเสียหายแก่ลัทธิศักดิ์สิทธิ์เราท่านยายซีจ้องเขาด้วยสายตาแค้นเคืองผู้อาวุโสนั้นหันหน้าหนีแกล้งทำเป็นไม่เห็น ซีหวินเซี่ยงก้าวไปข้างหน้าและมายังข้างกายฉินมู่ นางนั้นมีท่าทีเอียงอายเล็กน้อยและทักทายด้วยรอยยิ้มจริงใจเจ้าลัทธิน้อยธิดาเทพซีหวินเซี่ยงน้อมคานจานเจ้าทวล่างที่วัดน้อยฉินมู่รีบคารวะทักทายตอบทันทีศิษย์น้องหญิงสุภาพไปแล้ว ธิดาเทพรุ่นนี้ช่างเป็นธรรมชาติปราศจากความเสแสร้งผู้อาวุโสอีกคนถอนหายใจอย่างสะท้อนใจไม่เหมือนกับรุ่นก่อนวางแผนสังหารเจ้าลัทธิในฐานะภรรยาท่านยายสีโลเต้นด้วยความเดือดดาลและแล้วตะโกนข้ายังยืนหัวงอกอยู่นี่ตาเฒ่าอย่างพวกเจ้าต้องการอะไรกันห้าผู้อาวุโสนั้นหุบปากทันทีไม่กล้าเถียงนาง ธิดาเทพซีหวินเซี่ยงคนนี้ดูท่าจะรับมือไม่ง่ายฉินมู่แววตาวูบไหวและมองไปยังเด็กสาวที่บอบบางและเอียงอายครุ่นคิดในใจนางมีจิตใจลึกล้ำยากอย่างถึงและผู้ที่เอาชนะโฟจือได้น่าจะเป็นนางจากนั้นนางก็มาโอ้อวดกับข้าเพื่ออย่างวัดกิริยาท่าทีของข้านางรู้มาตั้งนานแล้วว่าข้าเป็นเจ้าลัทธิน้อยแต่ก็ยังมาโอ้อวดต่อหน้าข้านั่นเพื่ออะไรกันนะท่านยายซีย้ำยิ้มซีวินเซี่ยงมาจากตระกูลซีของข้าและปรมาจารย์สั่งสอนนางด้วยตนเองมาหลายปีปรมาจารย์ค้นพบนางหลังจากที่พบเจอเจ้าและเมื่อเขาพบนางเขาก็ทอดถอนใจเสียดาย อย่าว่าหากว่าพบนางก่อนคงไม่เลือกเจ้า ฉินมู่มองไปที่ซีหวินเซี่ยงและซีหวินเซี่ยงก็เงยหน้าขึ้นมาสบตาเขาโดยบังเอิญสายตาของพวกเขาปะทะกันและฉินมู่สามารถมองเห็นความไม่ยอมรับนับถือในดวงตาอันคล้ายจะอ่อนโยนนุ่มนวลของนางฉินมู่ยิ้มกลับไปซีอวินเซียงนั้นน่าจะได้รับการอมสั่งสรรโดยปรมาจารย์เยาในหนทางของเจ้าลัทธิเขาให้นางสอบเข้ามหาวิทยาลัยจักรวรรดิในปีเดียวกับฉินมู่เพื่อเปรียบเทียบพวกเขาฉินมู่ไม่เคยรู้ว่าจริงๆแล้วเขากำลังแข่งขันกับเด็กสาวผู้นี้นางจะทำอะไรได้ ในเมื่อฉินมู่โดดเด่นเกินไปในการทดสอบและถึงกับซัดนักพรตหลิงอวินกระเด็นไปเจ็ดตลบถึงหน้าพระพักตร์ขององค์จักรพรรดิไม่ว่าซีหวินเซี่ยงจะทำอย่างไรก็ไม่อาจพ้นจากเงาของฉินมู่ไปได้และไม่มีทางโดดเด่นไปยิ่งกว่าเขาในขณะนั้นปรมาจารย์ก็ทดสอบว่าฉินมู่เหมาะจะเป็นเจ้าลัทธิหรือไม่หลังจากการทอดอบปรมาจารย์ก็ตกลงปลงใจและผู้ที่เขาเลือกมิใช่ซีหวินเซี่ยงเมื่อเทียบกับนางแล้วฉินมู่เหมาะจะขึ้นเป็นเจ้าลัทธิมากกว่าทว่าซีหวินเซี่ยงไม่อาจยอมรับเรื่องนี้ได้ดังนั้นเมื่อนางกำราบโฝจือสำเร็จ จึงมาโอ้อวดท้าทายฉินมู่ปรมาจารย์เยามองไปรอบๆจากนั้นถามเทวราชเฉียนยังมาไม่ถึงอีกหรือ ยังเลยปรมาจารย์เยาขมวดคิ้วเทวราชเฉียนนั้นมีนิสัยอยู่ไม่สุขและไม่ว่าจะมีเรื่องราวอะไรเขาก็จะเป็นคนแรกที่เข้ามาข้องเกี่ยวเสมอแต่ว่าตอนนี้เขากลับยังไม่มา นี่แปลว่าเขาคงไม่สามารถมาได้อีกต่อไปมีเรื่องอะไรที่สลักสำคัญยิ่งกว่าการขึ้นครองลัทธิของเจ้าลัทธิ มีเพียงเหตุผลเดียวที่เทวราชเฉียนไม่สามารถเข้าร่วมพิธีขึ้นครองลัทธิได้ เจ้าลัทธิน้อยเจ้าต้องดูแลครอบครัวของเทวราชเฉียนเป็นอย่างดีปรมาจารย์บอกกับเขาด้วยเสียงแผ่วเบาฉินมู่สถานใจและขณะที่กำลังจะไถ่ถามปรมาจารย์ก็ประกาศอย่างเคร่งขรึมธงทั้งสามร้อยหกสิบคลี่ธงของเจ้าและพบกันที่ภูเขานักบุญเยือน วิวธงใหญ่พลันคลี่ออกมาและทั้งจวนนี้ก็ถูกคลุมไว้ด้วยธงเมื่อธงใหญ่นี้ม้วนกลับไปทั้งจวนเจ้าเมืองแห่งเมืองมณฑลสมานก็หายวับไปในอากาศท่าสถานที่ที่จวนเจ้าเมืองเคยตั้งอยู่เหลือแต่ที่ดินว่างเปล่าเมื่อธงยักษ์ย้ายที่คลี่คลุมเหนือหัวพวกเขาหายไปฉินมู่ก็มอง ไปรอบๆและตกตะลึงพรึงเพริดเขาพบว่าพวกเขาได้ออกมาจากเมือง มณฑลสมานฉันท์อันคึกคักแล้วและมายังสถานที่อันดูไม่เหมือนดินแดนมนุษย์ปุถุชนบนหัวเขามีฟ้าโค้งเป็นวงกลมรอบๆและใต้เท้าเขาคือเทือกเขาอันสูงเยี่ยมบนพื้นอนอดูคล้ายภาพมายาในที่แห่งนี้มิอาจขึ้นไปสู่ท้องฟ้าเบื้องบนได้และไม่อาจลงไปเบื้องล่างเพื่อแตะพื้นดินได้ขุนเขาเขียวแห่งนี้เขียวชอุ่มสดใสทว่ามองไม่เห็นดวงอาทิตย์บนท้องฟ้าและใต้เท้าก็ไม่มีพื้นดินภูเขาแห่งนี้ดูไม่เหมือนตั้งอยู่บนโลกมนุษย์ นี่คือภูเขานักบุญเยือน ฉินมู่มองไปรอบๆและเห็นเทือกเขาสลับซับซ้อนสุดลูกหูลูกตามีโถงปราสาทราชวังหลายโถงวังซุ่มซ่อนอยู่ในป่าอันน่าจะเป็นโถงวังที่ลัทธิศักดิ์สิทธิ์สร้างเอาไว้แต่ทว่าปรมาจารย์เยามิได้พาเขาไปยังโถงราชวังเหล่านั้นแต่กลับพามุ่งตรงไปยังต้นสนไซเปรสต้นหนึ่งสนไซเปรสต้นนี้เขียวสดชื่นและเต็มไปด้วยชีวิตชีวามันมีชีวิตอยู่นานแค่ไหนคงมีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ข้างใต้สนไซเปรสมีกระท่อมหญ้าฟางตั้งอยู่อันสะอาดสะอ้านเป็นอย่างยิ่งกระท่อมนี้ไม่มีวี่แววของการผุพังจากกาลเวลาเลยสักนิด และมีก้อนหินใหญ่ใต้ต้นสนไซเปรสปรมาจารย์นำขบวนมาอย่างใต้ต้นสนหัวหน้าโถงทั้งสามร้อยหกสิบผู้อาวุโสคุ้มกันลัทธิทั้งสิบสองผู้ตรวจการทั้งแปดเทวราชลัททั้งสามผู้พิทักษ์ซ้ายขวาล้วนนั่งลงใต้สนไซเปรสต้นนั้น ปรมาจารย์ส่งสัญญาณเรียกฉินมู่ไปข้างหน้าแล้วกล่าวแต่เดิมภูเขานี้อยู่ในโลกมนุษย์เมื่อการครั้งนั้นเจ้าลัทธิก่อตั้งของลัทธินักบุญสวรรค์เราได้มายังที่นี้เขาเห็นคนตัดไม้คนหนึ่งกำลังตัดไม้ฟืนอยู่ต้นไม้ที่เขาตัดก็คือสนไซเปรสต้นนี้เมื่อคนตัดไม้ฟันต้นสนเขาก็ตัดฟันด้วยท่วงท่าอนอเหมือนจะเปี่ยมปริ่มไปด้วยปริศนามหัศจรรย์ข้างในในขณะเดียวกันนั้นเมื่อต้นสนถูกถักฟันเนื้อไม้ออกเนื้อไม้ใหม่ก็งอกเงยออกมาทำให้มันกลับคืนเป็นสภาพเดิมเมื่อเจ้าลัทธิก่อตั้งตระหนักว่าตนกำลังพบนักบุญผู้ ศักดิ์สิทธิ์เขาจึงเข้าไปขอคำชี้แนะจากคนตัดไม้คนตัดไม้ณนอถ่ายทอดเต๋าของเขาให้แก่เจ้าลัทธิก่อตั้งใต้สนไซเปรสต้นนี้และเมื่อเขาเริ่มถ่ายทอดเขาก็อธิบายเต๋าของตนเป็นเวลาหลายสิบปีเจ้าลัทธิก่อตั้งบรรลุแจ้งทางปัญญามากมายไม่สิ้นสุดแต่ก็ยังไม่อาจดับคอความกระหายในปัญญาได้เขาจึงถามคนตัดไม้ว่าจะสำเร็จเป็นนักบุญได้อย่างไรฉินมู่เงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจและปรมาจารย์ก็เว้นไปครู่หนึ่งก่อนจะกล่าวต่อคนตัดไม้กล่าวหากว่าใครต้องการจะสำเร็จเป็นนักบุญพวกเขาจะต้องก่อตั้งคุณธรรมของตนก่อตั้งบุญกุศล และของตนและก่อตั้งระบบความคิดของตนในนิพนธ์ข้อเขียนอันนับเป็นสามคุณูปการอมตะคนตัดไม้กล่าวเหตุผลชัดแจ้งความเข้าใจชัดแจ้งการสั่งสอนชัดแจ้งความชัดแจ้งสามประการจึงจะเป็นครูสอนสั่งขอองค์ทุกผู้คนเมื่อได้ยินเช่นนั้นเจ้าลัทธิก่อตั้งก็เกิดพุทธิปัญญาขึ้นมาทันทีปรมาจารย์เยาเงยหน้าขึ้นมองสนไซเปรสอันผ่านการเคี่ยวกรามของกาลเวลาเจ้าลัทธิก่อตั้งรู้หนทางในการสำเร็จเป็นนักบุญ สิ่งแรกที่เขาต้องทำก็คือการกลายเป็นครูสอนสั่งของทุกผู้คนเขาจึงสังคายนาคำสั่งสอนของนักบุญเป็นนิพนธ์ต่างๆและรวบรวมมันเป็นบันทึกซึ่งปัจจุบันเรารู้จักในนามว่าคัมภีร์มารฟ้ามหาศึกสิทธิ์ เมื่อเจ้าลัทธิก่อตั้งเขียนคัมภีร์มารฟ้ามหาศึกสิทธิ์ออกมาเขาก็สำเร็จเหตุผลชัดแจ้ง จากนั้นเขาจึงเดินทางไปทั่วโลกสั่งสมประสบการณ์การถ่ายทอดหลักการอันนักบุญได้ถ่ายทอดให้แก่เขาไปสู่ผู้อื่นอีกทอดหลักการที่นักบุญถ่ายทอดให้เขาก็กลายเป็นหลักการของเขาหลังจากที่เขาถ่ายทอดให้ผู้อื่นหนึ่งปากสู่สองหูเจ้าจากปากเจ้าสู่สองหูเขานี่คือความเข้าใจเจ้าลัทธิก่อตั้งสำเร็จความเข้าใจชัดแจ้ง สำหรับการสั่งสอนชัดแจ้งนั้นเจ้าลัทธิก่อตั้งได้ก่อตั้งลัทธิอันเป็นอนุสรณ์อันระลึกถึงการแสดงหนทางอันเที่ยงแท้ของคนตัดไม้ ดังนั้นเขาจึงเรียกมันว่าลัทธินักบุญสวรรค์และได้ก่อตั้งคำสอนหลักของลัทธิหนทางแห่งนักบุญมิใช่ใดอื่นนอนอกจากการยังประโยชน์แก่วิถีชีวิตของคนธรรมดาสามัญผู้ใดที่กระทำผิดไปจากนี้ถือว่านอกรีต กระทำอย่างตรงไปตรงมาเป็นอิสระจากธรรมชาตินั่นคือความหมายของหนทางและนี่คือความเป็นมาของคำสอนหลักลัทธิเราข้างล่างนั้นแม้ว่าหัวหน้าธงทั้งหลายผู้พิทักษ์และผู้เฒ่าตำแหน่งสูงในลัทธิทั้งหมดส่วนใหญ่แล้วพวกเขาเพิ่งเคยเข้าร่วมพิธีขึ้นครองลัทธิเป็นครั้งแรกแม้แต่ผู้อาวุโสคุ้มกันลัทธิและเทวราชลัทธิก็ใช่ ว่าจะคุ้นเคยกับประวัติศาสตร์ของลัทธิ เดิมนั้นพวกขาคิดว่าพิธีขึ้นครองลัทธิของเจ้าลัทธินั้นจะมีพิธีการอันยิ่งใหญ่อลังการและไม่คาดคิดเลยว่าปรมาจารย์จะเริ่มพิธีด้วยการบอกเล่าประวัติศาสตร์ของลัทธิสำหรับตำนานของเจ้าลัทธิก่อตั้งนั้นพวกเขาเคยเห็นบันทึกอยู่บ้างในบรรดาบันทึกโบราณแต่นั่นก็เป็นแค่เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยไม่มีรายละเอียดและเปี่ยมไปด้วยอารมณ์ดังที่ปรมาจารย์เยา บรรยาย สั่งสอนชัดแจ้งนั้นหมายถึงการถ่ายทอดการสั่งสอนเจ้าลัทธิก่อตั้งจัดตั้งลัทธิขึ้นมานั้นก็เพื่อถ่ายทอดคำสอนของนักบุญไปยังปวงชนทั้งหลายในโลกล่าเขากลายเป็นครูผู้สั่งสอนปวงชนได้สำเร็จมีเหตุผลชัดแจ้งความเข้าใจชัดแจ้งและการสั่งสอนชัดแจ้งเขาได้ก่อตั้งคุณธรรมของงอตนก่อตั้งถ้อยคำความคิดแต่เขายังมิได้ก่อตั้งบุญกุศลของเขาดังนั้นเขาจึงยังไม่สำเร็จเป็นนักบุญปรมาจารย์กล่าวต่อในช่วงปีท้ายๆของเขาเขาคิดแล้วคิดอีกแต่ก็ไม่รู้ว่าบุญกุศลเขาอยู่ที่ใดแต่แม้ว่าเจ้าลัทธิก่อตั้งจะมีอาจสามเระ จะเป็นนักบุญได้เขาก็ได้ก่อตั้งถ้อยคำความคิดสำหรับนักบุญและก่อตั้งลัทธิด้วยตนเองสำเร็จการสั่งสมคุณธรรมด้วยการบรรลุสามชัดแจ้งและสองคุณูปการอมตะเขาก็เหนือล้ำกว่าผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนฉินมู่เจ้ามุ่งหมายที่จะสืบทอดคุณธรรมถ้อยคำความคิดเหตุผลและความเข้าใจของเจ้าลัทธิก่อตั้งหรือไม่ฉินมู่โค้งคารวะและก้าวเท้าไปข้างหน้าศิษย์มุ่งหมายเช่นนั้น ปรมาจารย์เผยยิ้มแล้วกล่าวเมื่อเป็นเช่นนั้นลัทธินี้ก็จะอยู่ใต้การดูแลของเจ้าเจ้าจะต้องแบกรับความรับผิดชอบนี้ต่อไปฉินมู่ตอบอย่างเคร่งขรึมศิษย์ยินดีแบกรับความรับผิดชอบนี้ปรมาจารย์เยายิ้มอย่างอ่อนโยนแล้วกล่าวไปนั่งบนก้อนหินฉินมู่ก้าวไปข้างหน้าและนั่งบนก้อนหินใต้ต้นสนไซเปรสปรมาจารย์ก้มลงมองและเสียงของเขาก้องกังวานไปทั่วหินก้อนนี้คือหินนักบุญเป็นอาสนะศักดิ์สิทธิ์เมื่อครั้งนั้นคนตัดไม้ที่ชี้แนะเจ้าลัทธิก่อตั้งเป็นนักบุญที่ลงมาจากสวงสวรรค์เขาไม่มีสายเลือดเกี่ยวข้องก่อ ฮับเจ้าลัทธิก่อตั้งไม่มีผลประโยชน์เกี่ยวพันแต่เขาก็ยังรับบทบาทครูเพื่อถ่ายทอดความรู้และวิชาแก่เจ้าลัทธิก่อตั้งเพียงเพราะว่าเจ้าลัทธิก่อตั้งมีความมุ่งหมายที่จะร่ำเรียนจากเขาผู้ที่นั่งอยู่บนหินก้อนนี้คือเจ้าลัทธิแต่เขาก็จะเป็นครูบาศักดิ์สิทธิ์แห่งลัทธิเราดาวายอสายตาของเขากวาดมองไปยังทุกๆหัวหน้าโถงผู้อาวุโสคุ้มกันลัทธิผู้ตรวจการเทวราชและผู้พิทักษ์เขาออกคำสั่งด้วยเสียงอันหนักแน่นพวกเจ้าทุกคนคารวะในฐานะศิษย์แสดงความเคารพต่อครูบาศักดิ์สิทธิ์สามร้อยหกสิบหัวหน้าโถงสิบสองผู้อาวุโอสคุ้มกันลัทธิแปดผู้ตรวจการสามเทวราชลัทผู้พิทักษ์ซ้ายและขวาล้วนแต่โค้งคารวะด้วยมารยาทของสิทธิดาเทพซีวินเซี่ยงลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่ก็ต้องคารวะด้วยเช่นกัน ศิษย์น้อมพบเจ้าลัทธิศักดิ์สิทธิ์ทุกคนตะโกนก้องเป็นเสียงเดียวอันสะท้อนไปไกลทั่วขุนเขานักบุญเยือนปรมาจารย์มองไปที่ยายเท่าซีแล้วกล่าวอย่างเคร่งขรึมหลี่เทียนซิ่งเจ้าลัทธิใหม่ได้ขึ้นครองลัทธิแล้วไฉนเจ้ายังไม่แสดงตัวออกมาเจ้าจะไม่ถ่ายทอดวิชาของลัทธิเราหรอกหรือเจ้าหมายจะกอดวิชาศักดิ์ของลัทธิเข้าหลุมศพให้ถูกกลบฝังหายไปสิ้นเชิงหรือร่างของท่านยายซีพลันสันเทิมและเสียงชราโบราณก็ดังออกมาศิษย์น้อมรับบัญชาอาจารย์นางเป็นสตรีชัดๆแต่กลับกล่าวด้วยเสียงดุจชายชราที่มีเสียงแหบห้าว อันมีความเขื่องโขอยู่ในนั้นแต่ทว่าเขามิกล้าจองหองต่อหน้าปรมาจารย์ยายเท่าซีเดินไปที่หน้าฉินมู่ฉินมู่กำลังจะลุกขึ้นแต่ฝ่ามือของยายเท่าซีก็สัมผัสกับหน้าผากของเขาแสงทองพลันพุ่งวาบไปวาบมาในใจกลางระหว่างหน้าผากของยายเท่าซีและสรรพสามเนียงทุกชนิดก็ดังมาพร้อมกับแสงทองนั้นเมื่ออมันพวยพุ่งพุ่งถ่ายเทไปยังหน้าผากของฉินมู่ตรงไปถึงจิต เจ้าลัทธิหลี่ เสียงบางคนกระซิบจากข้างล่างในขณะนี้ผู้ที่ควบคุมร่างของท่านยายซีคือเจ้าลัทธิคนก่อนหลี่เทียนซิ่งแม้ว่าเขาจะถูกท่านยายซีลอบสังหารแต่เขาก็ได้ปลูกฝังตนเองเข้าไปในจิตเต๋าของท่านยายซีกลายเป็นมารจิตใน จิตใจของนางรอวันเวลาที่จะช่วงชิงร่างของนางและแปรเปลี่ยนเป็นสตรีที่เขาลุ่มหลงมากที่สุดเสียงอันซับซ้อนว่ากวนดังขึ้นในจิตของฉินมู่ราวกับมีเสียงสาธยายคำสอนจากสวรรค์ชั้นเก้าหรือเสียงมารกระซิบกระซาบข้างหูเขาหรือเสียงพุทธองค์ท่องบ่นคัมภีร์ในจิตใจฟังฟังแล้วประหลาดพิลึกอย่างยิ่ง เสียงของนักบุญฉินมู่สถานใจขึ้นมาทันทีเมื่อนึกถึงความเป็นไปได้เสียงนั้นเป็นเสียงของคนตัดไม้สิ่งที่เจ้าลัทหลี่ถ่ายทอดให้เขาคือคัมภีร์ที่คนตัดไม้ให้เจ้าลัทธิก่อตั้ง ท่านผู้ฟังอย่าลืมกดติดตามช่อง อยากฟังต่อด้วยนะครับ ตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบหกคนตัดไม้ถ่ายทอดวิชา เมืองหลวงเคหาสน์ราชครรูนายทะเบียนราชสำนักรีบรุดมาแล้วกล่าวรายงานท่านราชครูมีความเปลี่ยนแปลงอย่างผิดปกติเกิดขึ้นในเมืองมณฑลสมานฉันท์ผู้มีตำแหน่งสูงทั้งหลายในลัทธิมารฟ้าต่างมารวมตัวกันในเมืองมณฑลสมานและยังมีโจรผู้ร้ายมากมายที่นั่นและจู่ๆจวนเจ้าเมืองเมืองมณฑลสมานก็หายไปโดยไร้ร่องรอยเหลือแต่พื้นที่ว่างเปล่าราชครูสันตินิรันดมกำลังอันตันตินดีกาที่จักรพรรดิส่งมาให้เขาจากนั้นตอบโดยไม่เงยหน้าขึ้นทราบแล้วนายทะเบียนราชสำนักลังเลแล้วกล่าวราชครูนี่คือลัทธิมารฟ้าณสามนักอันดะ บอหนึ่งของฝ่ายมารตอนนี้มีเหตุใหญ่ขนาดนี้เกิดขึ้นใต้จมูกเราเราไม่อาจวางใจไม่ป้องกันราชครูสันตินิรันดร์เงยหน้าขึ้นมาแล้วถามอวินหยางเจ้ารู้หรือไม่ว่าปรมาจารย์ของลัทธิมารฟ้าคือใครนายทะเบียนราชสานักวินหยางสายศีรษะราชครูสันตินิรันดร์บอกเขาด้วยน้ำเสียงราบเรียบหากเจ้ารู้ว่าเขาเป็นนอใครเจ้าก็จะไม่แตกตื่นขนาดนี้เขาไม่ใช่ใครอื่นนอนอกจากอธิการบดีแห่งมหาวิทยาลัยจักรวรรดิเรา นายทะเบียนอวินหยางสถานใจอย่างรุนแรงและร้องออกมาเป็นเขาหรือท่านราชครูปรมาจารย์แห่งลัทธิมารฟ้าถึงกับแทรกซึมเข้ามาทำหน้าที่อธิการบดีแห่งมหาวิทยาลัยจักรวรรดิมาตั้งหลายปีนี้มันกบฏชัดๆหลายปีมานี้มีแม่ทัพกับขุนนางตั้งกี่คอนอที่เขาสั่งสอนอิทธิพลอำนาจของเขาต้องแทรกซึมแผ่ขยายเข้าไปในสภาราชสำนักและกองทัพแล้วเป็นแน่ท่านราชครูเรื่องนี้ปล่อยผ่านไปไม่ได้กองทัพของเราอาจจะถูกคนของพวกเขาแทรกซึมไปหมดแล้วราชครูสันตินิรันดูพูดไม่ออกและส่ายหัวเจ้าคิดมากเกินไปเพียงแค่ปรมาจารย์ลัทมารสอนบอบ นันดิตบัณฑิตเหล่านั้นก็จะกลายเป็นคนของลัทธิมารฟ้าไปเลยหรือหากว่าเป็นเช่นนั้นเจ้าจะจับข้าไปตัดหัวเช่นกันด้วยหรือเปล่าเขาลุกขึ้นยืนและก้าวไปอย่างแช่มช้าด้วยสายตาคมกล้าเมื่อก่อนนั้นข้าท่องเที่ยวไปทั่วโลกและเรียนรู้ทุกวิชาและทักษะข้าเห็นสำนักต่างๆในโลกล่ากระทำการในวิธีทางของตนและให้คุณค่ากับเฉพาะของของตนเองนี่เป็นการจำกัดวิวัฒนาการของทักษะเทวะเต๋าและวิชา ดังนั้นข้าจึงตั้งใจไปเยี่ยมเยียนสามนักใหญ่หมายที่จะทำลายกำแพงระหว่างพวกเขาบุคคลแรกที่ข้าได้พบคือปรมาจารย์ลัทธิมารฟ้าเขาเป็นคนแรกที่โยนอคติระหว่างสามนักก็ทิ้งไปและสั่งสอนข้าอย่างเต็มจิตเต็มใจเขายังเป็นผู้ที่ชี้หนทางเต๋าอันกระจ่างงอแจ้งให้แก่ข้าอีกด้วยดวงตาเขาเผยแววเคารพนับถือเป็นอย่างยิ่งและกล่าวต่อหลังจากนั้นเขาก็เขียนจดหมายแนะนำข้าด้วยตนเองให้ข้านาม จดหมายนั้นไปพบเจ้าสามนักเต๋าแห่งสามนักเต๋าและเพราะจดหมายฉบับนี้เจ้าสามนักเต๋าจึงให้ความสนใจในตัวข้าและให้อนุญาตข้าอ่านสิบสี่นิพนธ์กระบี่เต๋าและยังคงเป็นปรมาจารย์ลัทธิมารฟ้าที่ให้ข้าไปยังวัดใหญ่ฟ้าคำรามเพื่อพบยูไลและรับการสั่งสอนของยูไลแม้ว่าเขาจะไม่เคยเผยสักฐานะที่แท้จริงแต่เขาก็มิอาจซ่อนมันจากข้าและเขายังมิได้พยายามซ่อนมันอีกด้วยนายทะเบียนราชสามนักอวินอย่างตกตะลึงจนไม่รู้จะตะลึงอย่างไรราชครูสันตินิรันดร์กล่าวข้าได้เชื้อเชิญให้เขาลงจากภูเขาเพื่อช่วยข้าดูแลมหาวิทยาลัยจักรวรรดิ อีนั้นก็เพื่ออะไรไม่ใช่เพราะเพื่อความสามารถสูงส่งของเขาหรือศักดิ์ฐานะของเขาในฐานะปรมาจารย์ลัทธิมารฟ้าแต่เป็นเพราะว่าเขามีจิตใจอันเปิดกว้างนี้เป็นครั้งแรกที่ข้าได้เห็นผู้ที่มีจิตใจเปิดกว้างถึงเพียงนี้ผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์อย่างยิ่งดังณนอเขาจึงเป็นบุคคลเดียวที่สามารถดูแลมหาวิทยาลัยจักรวรรดิได้ ตอนนี้เมื่อเขาจากไปแล้วเขาคงกำลังวุ่นวายกับการแต่งตั้งเจ้าลัทธิคนใหม่แห่งลัทธิมารฟ้าเจ้าลัทธิคนใหม่แห่งลัทธิมารฟ้า นายทะเบียนราชสามนักอวินหยางทวนคำแล้วกล่าวนี่ก็ตั้งสี่สิบปีมาแล้วนับตั้งแต่ตำแหน่งเจ้าลัทธิของลัทธิมารฟ้าว่างเว้นไปแต่พวกเขากลับเพิ่งจะมาแต่งตั้งใหม่เอาบัดนี้ราชครูเรื่องนี้สำคัญอย่างยิ่งยวดพวกเราควรถวายรายงานแก่องค์จักรพรรดิหรือไม่ ราชครูสันตินิรันดร์กล่าวเขียนฎีกาและรายงานเรื่องนี้แก่จักรพรรดิส่วนภูมิหลังของปรมาจารย์ลัทธิมารฟ้าณนอเจ้าไม่จำเป็นต้องกล่าวถึง นายทะเบียนราชสามนักรับทราบแล้วรายงานอีกครั้งมีข่าวมาจากมหาวิทยาลัยจักรวรรดิว่าองค์จักรพรรดิมีราชองราชรแต่งตั้งกูหลีหนวนให้สืบทอดตำแหน่งอธิการบดีทราบแล้วราชครูสันตินิรันดร์โบกมือแล้วกล่าวอิทธิพลอำนาจของข้าแข็งแกร่งเกินไปไม่แปลกที่จักรพรรดิจะกังวลไม่เช่นนั้นข้าเองก็จะไม่รู้สึกสบายใจเท่าไรเหมือนกันเพียงแต่ว่ากูหลีหนวนนั้นมีความสามารถและคุณธรรมไม่เพียงพอที่จะรับตำแหน่งอธิการบดีแห่งมหาวิทยาลัยจักรวรรดิเขาเป็นผู้พิทักษ์เยาว์ของรัชทายาทนั้นก็พอได้อยู่แต่จะทำงานของอธิการบดี เหมือนจะไม่ค่อยไหวแต่ทว่าเรื่องนี้ข้าก็ออกความเห็นไปไม่ได้มาก นายทะเบียนราชสามนักครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วกล่าวแล้วเราควรจะจัดการอย่างไรกับเจ้าลัทธิคนใหม่ที่ลัทธิมารฟ้าเลือกสรรขึ้นราชครูสันตินิรันดร์กล่าวอย่างไม่ยี่หระถ้าเขาอ่อนอ่อนก็ให้เขารุ่งเรืองแต่ถ้าเขาต่อต้านก็ประทานความตายไม่มีความจำเป็นอะไรที่เจ้าจะต้องกังวลกับเรื่องนี้ข้าจะไปพบกับเจ้าลัทธิคนใหม่นี้ด้วยตนเองนายทะเบียนราชสามนักอวินหยางถอยออกไปจากห้อง สามนักเต๋าเต๋าบรรพตตันหยางจือก้าวขึ้นภูเขาไปด้วยฝีเท้ารีบเร่งมุ่งไปยังโถงเต๋าศักดิ์สิทธิ์ผู้เฒ่าผมขาวคิ้วขาวนั่งอยู่ที่นั่นบนพื้นและกำลังจ้องมองบ่อน้ำอันมีน้ำสีเขียวครามตรงหน้าตันหยางจือกล่าวทันทีเจ้าสามนักเต๋าเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างผิดปกติที่รังของลัทธิมารฟ้ายอดฝีมือทั้งหมดของลัทธิมารฟ้าไปรวมตัวกันที่มณฑลสมานฉันท์และคลี่ธงใหญ่ของพวกเขาหายวับไปกันทั้งมดอนวมถึงจวนเจ้าเมืองด้วยผู้เฒ่าผมขาวคิ้วขาวลืมตาขึ้นมาแล้วกล่าวอย่างแช่มช้าดูเหมือนว่าลัทธิมารฟ้าจะมีเจ้าลัทธิคนใหม่แล้ว ลัทธิมารฟ้าได้ปลอมแปลงประวัติศาสตร์ถ่ายทอดหนทางอันเทียมเท็จด้วยการปั้นแต่งนักบุญจอมปลอมขึ้นมาเพื่อนำภัยพิบัติแก่ปวงชนความแตกร้ายภายในเกิดขึ้นในลัทธินี้ที่ดาเทพสังหารเจ้าลัทธิอย่างเลือดเย็นนี่คือการละเมิดหลักการใหญ่และเจ้าลัทธิก็แต่งงานกับศิษย์ของตนเองนี่คือการละเมิดหลักการความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ลัทธินี้ยังฝึกปรือวิชามารชั่วชาวิชาส่วนใหญ่ของพวกเขาใช้ชีวิตมนุษย์มาเป็นเชื้อเพลิงฝึกปรือโดยไม่สนใจว่าจะเอาชีวิตใครมาจากไหนพวกเขาขาดไร้เจ้าลัทธิมาสี่สิบปีและบัดนี้ได้เลือกสรรคนใหม่ขึ้นมา ข้าเกรงว่าสำหรับปวงชนในโลกล่าแล้วนี่คงเป็นเคราะห์ร้ายมากกว่าเคราะห์ดีตันหยางจือถามเช่นนั้นสามนักเต๋าเราควรทำอย่างไร สืบหาตัวตนที่แท้จริงของเจ้าลัทธิมารและรอจังหวะโอกาสกำจัดเขาเสียน้อมรับบัญชาตั้งหยางจือถามอีกครั้งราชครูสันตินิรันดร์ได้ใช้คำสอนหลักของลัทธิมารฟ้าเป็นเป้าหมายการปฏิรูปดังนั้นจักรวรรดิสันตินิรันดร์โดยเนื้อแท้แล้วก็ไม่ต่างอะไรกับลัทธิมารฟ้าที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมากว่าเดิมสั่งสอนผู้คนโดยไม่สนใจปูมหลังที่มาสามนักเต๋าเราควรทำอย่างไรกับเรื่องนี้เจ้าสามนักเต๋าใช้สายตาลึกล้ำมองลงไปยังบ่อน้ำสีเขียวครามตรงหน้าจากนั้นกล่าวด้วยน้ำเสียงอันไม่ช้าไม่เร็วราชครูสันตินิรันดร์มีความทะเยอทะยะ หานอสูงยิ่งทว่าความสามารถของเขาไม่อาจรองรับความทะเยอทะยานนั้นในประวัติศาสตร์เคยมีจักรวรรดิที่ยิ่งงอใหญ่กว่าจัดกรวรดิสัตนอตินิรันดะและมียออดะคอนอผู้ปียอมความสามารถยิ่งกว่าราชครูสันตินิรันดร์แต่พวกเขาก็ล้วนแหลกสลายเป็นฝุ่นธุลีกลายเป็นแดนโบราณวินาศโลกใบนี้ซับซ้อนเกินกว่าที่เขาคิดฝันเขาจะรู้เองเมื่อวิ่งเข้าชนกำแพงหินและบาดเจ็บย่อยยับจากการนั้นตั้งหยางจือไม่กล้ากล่าวอย่างอื่นต่อและโค้งคำนับก่อนถอยออกไป รายงานยูไลสาวกลัดที่มารฟ้าและจวนเจ้าเมืองหายวับไปโดยไร้ร่องรอยในมณฑลสมานฉันท์ วัดใหญ่ฟ้าคำรามหลวงจีนเฒ่าผู้หนึ่งเข้ามาในโถงบัลลังก์เพื่อรายงานแก่ยูไลผู้ว่าการมณฑลสมานฉันท์เป็นคนของผู้อาวุโสอวีหลินแห่งลัทธิมารฟ้าอันเป็นตัวตนอันน่าพรั่นพรึงอย่างยิ่งมณฑลสมานฉันท์ได้กลายเป็นป้อมเหล็กกำแพงเพชรของลัทธิมารฟ้าไปแล้วและยังมีผู้คนที่เห็นเด็กสาวซึ่งเอาชนะโฟจือปรากฏตัวในมณฑลสมานฉันท์ด้วยพวกเราคาดเดาว่านางน่าจะมาจากลัทธิมารฟ้าเช่นกันยูไลลืมตาขึ้นมาและเอ่ยถามด้วยความตกใจเด็กสาวผู้นั้นเป็นบัณฑิตมหาวิทยาลัยจักรวรรดิมิใช่หรือนางมาจากลัทธิมารฟ้าได้อย่างไรหลวงจีนเฒ่า กล่าวตอบเด็กสาวนางนั้นมีนามว่าซีหวินเซียงและเพิ่งเข้ามหาวิทยาลัยจักรวรรดิในปีนี้ไม่มีทางที่มหาวิทยาลัยจักรวรรดิจะอบรมบ่มเพาะนางได้ทันแล้วนางมีกำลังฝีมือที่ไหนมาเอานะโฝจือเด็กสาวนางนี้มาจากตระกูลซีซึ่งงอเป็นตระกูลเดียวกับฮูหยินลัทธิคนก่อนซีอยู่อยู่ตระกูลซียังเป็นตระกูลใหญ่รุ่งเรืองตระกูลหนึ่งในจักรวรรดิสันตินิรันดร์ยูไลถามถ้าอย่างนั้นเจ้าลัทธิคนใหม่ของลัทธิมารฟ้านี้จะมาจากตระกูลซีหรือไม่ยังไม่ทราบแน่ชัดยังไม่มีข่าวคราวเรื่องนี้ยูไลพยักหน้าแล้วกล่าวมหาวิทยาลัยจักรวาล ดีช่วงใช้ธิดาเทพแห่งลัทธิมารฟ้ามากำราบบุตรศักดิ์สิทธิ์ของวัดใหญ่ฟ้าคำรามเราเราไม่อาจนิ่งดูดายเรื่องนี้ได้เจ้าลงไปได้แล้วไปสั่งงอให้ทุกวัดสาขาของเราสืบเสาะข้อมูลออกมาเพิ่มเติมให้ได้ หลวงจีนเฒ่ารับบัญชาแล้วกล่าวยังมีอีกเรื่ององค์หนึ่งมาหวังเฉินออกมาจากแดนโบราณวินาศแล้วเมื่อเขากล่าวจบเขาก็หันกายลงไปจากภูเขายูไลเท่านิ่งอึ้ง ภูเขานักบุญเยือนเสียงอันลึกลับสาพิศาจเหล่านั้นดังไปมาข้างหูฉินมู่อันอัศจรรย์เหนือธรรมดาอย่างยิ่งทันใดนั้นดวงตาเขาก็เบลอและเขาพบว่าเขากลายเป็นคนผ่านทางที่เดินเข้าไปท่ามกลางเทือกเขาตามทิศทางที่เสียงของการตัดฟันต้นไม้ดังมาเมื่อเดินไปตามทิศทางเสียงเขาก็เห็นคนตัดไม้กำลังฟันไม้ฟืนใต้ต้นสนไซเปรสขวานที่คนตัดไม้ถือเผยลวดลายลึกลับมหัศจรรย์เมื่อมันฟันลงไปยังต้นสนซ้ำแล้วซ้ำเล่าดึงดูดใจเขาให้จมลงในภวังค์และรู้สึกราวกับว่ากำลังจะเข้าใจบางอย่างจากมัน เขาเหม่อจ้องไปที่ขวานของคนตัดไม้ขวานนั้นจะสร้างรอยบากลึกทุกครั้งที่ฟันเข้าไปในสนไซเปรสแต่เมื่อคมขวานถอนออกจากเนื้อไม้รอยแผลบากของสนไซเปรสก็จะสมานกลับมาเป็นปกติไม่หลงเหลือระองรอยใดเมื่อคนตัดไม้ฟันต้นไม้แต่ละขวานที่ฟันไปนั้นต่างก็ให้รอยประทับใจอันแตกต่างกันไปคนผ่านทางหลังจากยืนดูอยู่เนิ่นนานเจ้าเห็นอะไร คนตัดไม้นั้นดึงขวานเขากลับและเหลียวกลับไปมองเขาครอบครัวของเจ้าได้กลายเป็นกระดูกผุพังกลบฝังไว้ใต้พื้นดินแล้วบุตรธิดาของเจ้าก็แก่เฒ่ายิ่งกว่าเจ้าหลานของเจ้าได้เริ่มต้นครอบครัวใหม่และมีทายาทเป็นของตนคนผ่านทางเจ้าได้ยืนอยู่ที่นี่และมองดูเป็นเวลาหนึ่งร้อยปีท่านอาจารย์โปรดสอนสั่งข้าได้หรือไม่ฉินมู่เห็นคนตัดไม้นั่งอยู่บนก้อนหินใต้ต้นสนไซเปรสและเริ่มถ่ายทอดวิชาให้แก่เขาเมื่อเขารับฟังด้วยความมมายเคลิบเคลิ้มตันกะเหตุผลนับพันอันพิสดารมหัศจรรย์ก็ลอยเข้ามาสู่เขานั่งอยู่ข้างๆก้อนหินนั้น เขารับฟังการสั่งสอนอยู่หลายสิบปีและวิชาร้อยรัดของคัมภีร์มารฟ้ามหาศึกสิทธิ์ก็ถูกถ่ายทอดมาให้เขาด้วยการสาธยายของคนตัดไม้นั้นคนตัดไม้ยื่นมือออกไปและแตะกระหม่อมของเขาฉินมู่ลืมตาขึ้นและเห็นท่านยายซีกำลังเคลื่อนถอยกลับเขายังคงอยู่ในภูเขานักบุญเยืออนเขายังคงอยู่ในเวลาปัจจุบันมิได้ท่องกลับไปในอดีตนี่คือการสั่งสอนสาธยายอันเจ้าลัทธิคนก่อนแห่งลัทธิมารฟ้าถ่ายทอดสิ่งที่เจ้าลัทธิก่อตั้งประสบในการครั้งนั้นมาให้ถ่ายทอดไปจากรุ่นสู่รุ่นประดุจคบเพลิงที่ไม่มีวันดับฉินมู่นั่งอยู่บนก้อนหินอย่างใจลอยนักบุญ แต่ศีรษะข้ามวยผมให้ข้าและถ่ายทอดอายุวัฒนวิชาร้อยรัดของคัมภีร์มารฟ้ามหา ศึกสิทธิ์นั้นปราศจากถ้อยคำและรูปภาพและมันสามารถถ่ายทอดจากเจ้าลัทธิคนหนึ่งไปยังรุ่นต่อไปเท่านั้นชิ้นส่วนข้อมูลอันสลับซับซ้อนปรากฏขึ้นมามากมายในหัวและยังคงมิอาจจัดเป็นระบบระเบียบได้การถ่ายทอดนี้แม้ว่าจะมิได้เพิ่มพูนพลังวัดให้แก่เขาแต่ว่ามันก็นำสิ่งมากมายมาให้และเขาจะต้องใช้เวลาในการจัดระเบียบและตรึกตรองทำความเข้าใจตอนนี้เขารู้แล้วว่าทำไมเจ้าลัทธิก่อตั้งจึงกล่าวว่าวิชาร้อยรัดนี้สามารถถ่ายทอดจากเจ้าลัทธิสู่เจ้าลัทธิเท่านั้นนี่เพราะว่าในคัมภีร์มารฟ้ามหาศึกสิทธิ์ไม่มีวิชาร้อยรัดหรือกล่าวไอ ดออีกอย่างว่าวิชาร้อยรัดดังกล่าวยังไม่ถูกสร้างขึ้นมาวิชาร้อยรัดของคัมภีร์มารฟ้ามหาศึกสิทธิ์ถูกซ่อนอยู่ในคำสอนสาธยายของคนตัดไม้บนก้อนหินแต่ทว่านี่จำต้องให้เจ้าลัทธิคนก่อนตรึกตรองทำความเข้าใจคำสอนสาธยายนั้นด้วยตนเองพวกเขาจะตรึกตรองทำความเข้าใจได้มากเท่าไรและเข้าใจอะไรนั้นขึ้นอยู่กับปฏิภาณความเข้าใจของเจ้าลัทธิศักดิ์สิทธิ์แต่ละคนพวกเขาจะเลือกแนวทางของตนเองเลือกปัญญาและโชควาสนาของตนสามารถกล่าวได้ว่าวิชาร้อยรัดที่เจ้าลัทธิศักดิ์สิทธิ์แต่ละคนตรึกตรองทำความเข้าใจออกมานั้นแตกต่างกันไป แม้ว่ามโนทัศน์ บางอย่างจะคล้ายคลึงกันแต่วิชาร้อยรัดของพวกเขาไม่มีใครซ้ำกันสามร้อยหกสิบเจ้าลัทธิย่อมจะมีสามร้อยหกสิบวิชาฝึกปรือและหมื่นเจ้าลัทธิก็ย่อมมีหมื่นวิชาฝึกปรือความคิดแรกของฉินมู่คือนี่มันหลอกกันชัดๆหลอกลวงอะไรอย่างนี้วิชาร้อยรัดในตำนานที่แท้จริงแล้วเป็นสิ่งที่เขาต้องสร้างตรึกตรองขึ้นมาเองความคิดถัดมาของเขาคือ ดังนี้แล้วนี่จึงเป็นการสั่งสอนอันเที่ยงแท้นี่คือความหมายของการเป็นครูบาศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่เจ้าตรึกตรองเข้าใจขึ้นมาได้ย่อมเป็นของเจ้าและสิ่งที่เจ้าเรียนเขามาย่อมเป็นของผู้อื่น การถ่ายทอดวิชาของลัทธิมารฟ้านั้นเป็นสิ่งอันสำนักอื่นอันรวมไปถึงมหาวิทยาลัยจักรวรรดิมอาจทัดเทียมปรมาจารย์ถอนหายใจโล่งแอ้วมองไปยังท่านยายซีเสียงของเจ้าลัทธิหลี่ดังออกมาจากปากท่านยายซีอาจารย์ตอนนี้ข้ามิใช่เจ้าลัทธิศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไปนี่คือโอกาสที่ข้าจะทำลายมารในจิตอาจารย์โปรดอย่าขวางทางข้า
อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ